สวัสดีครับ ผมเด็กชายวิทยวัฒน์มาซุ่มกำลังศึกษาอยู่ชั้นประถมศึกษาปีที่ หก โรงเรียนเทศบาล ห้า วัดประชาภิรมย์สังกัดเทศบาลเมืองนราธิวาสครับ ครับ วันเด็กนี้ถือว่าเด็กเป็น ความหวังของประเทศชาติ และเป็น และเพื่อจะให้เด็กเป็นความหวังของประเทศชาติ เราก็ต้องมีการพัฒนาเด็กให้ให้เข้าไปสู่สังคมได้ใช่ไหมล่ะครับ ครับ และผมขอขอบคุณ ท่านผู้ใหญ่ใจดีต่างๆ ที่จัดงานวันเด็กขึ้นทุกปีเพื่อพัฒนาเด็ก เข้าสู่สังคม และเป็นความหวังของชาติ นอกจากนี้ขอขอบคุณหน่วยงานต่างๆ ท่านผู้ใหญ่ใจดีทุกท่านที่จัดงานวันเด็กทุกๆ ปี และเพื่อพัฒนาเด็กที่มีความรู้น้อยให้เข้าสู่สังคมมากยิ่งขึ้นครับ ครับ และสิ่งของที่ผมอยากจะได้ในวันเด็กก็มีมากมายเลยนะครับ แต่สิ่งที่อยากได้มากที่สุดก็คือ อยากให้พ่อแม่ผู้ปกครองครูบาอาจารย์ มีสุขภาพร่างกายแข็งแรง อายุยืนนาน อยู่เป็นร่มโพร่มไทรของผมไปตลอดเลยนะครับ ขอบคุณครับ
สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงอมรรัตน์ภูลสุข หรือหรือน้องออยค่ะ กำลังศึกษาอยู่ชั้นประถมศึกษาปีที่ ห้า ตัวแทนจากโรงเรียนเทศบาล ห้า วัดประชาภิรมย์สังกัดเทศบาลเมืองนราธิวาส วันเด็กเป็นวันสำคัญ หนูคิดว่าเด็กในวันนี้ก็คือผู้ใหญ่ในในวันข้างหน้าที่จะที่จะสร้างความเข้มแข็งและความเจริญให้ประเทศชาติ ถ้าเด็กมีการพัฒนาดีในในวันนี้ความความมั่นคงในอนาคตก็จะมีมากขึ้นค่ะ หนูขอขอบคุณผู้ใหญ่ทุกท่านที่เห็นที่เห็นความสำคัญที่จัดงานวันวันเด็กทุกๆปีค่ะ สิ่งที่หนูอยากได้มากที่สุดในวันเด็กนะคะ อยากจะอยากจะให้ผู้ใหญ่ไม่ทะเลาะกันอยากและพ่อแม่ของหนูมีอายุยืนนาน มีสุขภาพร่างกายแข็งแรง และมีความสุขตลอดไปค่ะ ขอบคุณค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันเด็กหญิงตวนนุเรียมสาเหมามะ นักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ สาม โรงเรียนเทศบาลหนึ่งถนนภูผาภักดี สังกัดเทศบาลเมืองนราธิวาส วันที่ สิบ มกราคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด เป็นวันเด็กแห่งชาติ ซึ่งคำขวัญวันเด็กในปีนี้คือ ความรู้คู่คุณธรรมนำสู่อนาคต ดิฉันขอเป็นตัวแทนเพื่อนๆ กล่าวอวยพรให้เพื่อนๆทุกคนมีความสุข เบิกบาน แจ่มใส สุขภาพแข็งแรง ตั้งใจเรียน เป็นลูกที่ดีของคุณพ่อคุณแม่ และทำหน้าที่ของตนเองให้ดีที่สุด สุขสันต์วันเด็กค่ะ